รอบแรกมาอเมริกาด้วยวีซ่า J1 ค่ะ workandtravel ปี 2022 ว้าย เฒ่าบ่ เป็นเด็กเวิร์กที่สู้ชีวิตคนหนึ่ง แล้วก็มีคนมาตกหลุมรักนะคะ
ตอนแรกที่ทำวีซ่าคู่หมั้นก็คิดว่า เออ ก็ดีนะ ไม่ได้จดทะเบียน ถ้าแบบ long distance ไม่รอดเนี่ย ก็ยกเลิกได้ แต่ถ้าทำวีซ่าแต่งงานนะ ต้อง โอ้ย เอกสารนู่นนี่นั่นอีก แต่ก็รอดนะ จนว่าทุกวันเนี่ย ย้ายมาอเมริกาละ ช่วงที่มาปีแรกเลย คืออากาศยังไม่ถึง 0 องศา 1 องศาอย่างนี้ค่ะ เพราะว่ายังเป็นซัมเมอร์ แต่เดี๋ยวนี้โอ้ย หนาวจนว่า แล้วฉันเป็นเด็กเวิร์กที่สู้ชีวิตยังไงรู้ไหม ทำสามงานจ้า ว้าย ทำไปได้ยังไง พอมาเจอผู้ชายนี่แหละ เขาก็เลยบอกว่า เออ ลาออกสักงานไหม ทำสองงานก็พอ มันหนักเกินไป แล้วก็ขอวันหยุดเพิ่มนู่นนี่นั่น ได้เดทกันจ้า คุยกันได้แป๊บเดียว อ้ายลาวถาม ขอกรีนการ์ดบ่ อยากได้บ่ ว่าซั่น เอ้า โอ้ย กะสิบ่ให้กลับไปเรียนแน่บ่ ตอนนี้เรียนจบแล้วนะจ๊ะ ก็เลยย้ายกลับมาอยู่อเมริกากับคุณสามีจ้า ทุเรียนอ้ายลาวก็ยังซื้อให้เท่าปานนี้ล่ะ